ค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมีของดีมาแนะนำเนื่องจากว่าหลายคนถามมิ้นเข้ามาเยอะมากว่ามิ้นอะเสริมหน้าอกมาหรือเปล่าเสริมมาขนาดกี่ซีซีแต่มิ้นตอบเลยนะคะ ตรงนี้ว่ามิ้นอะไม่ได้เสริมหน้าอก แต่ว่ามิ้นมีตัวช่วยที่ดีค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เป็นครีมนะคะกันจิเบรสครีม ตัวนี้ค่ะก็จะช่วยให้น้องนมของเรานะคะ มีความกระชับนะ มีความเด้งอิ่มฟู แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดได้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆ ถ้าเกิดเป็นคนที่เสริมหน้าอกมาแล้วอะคือมันก็ช่วยในเรื่องของการลดผังผืดด้วยนะ แล้วก็ยิ่งทายิ่งนวดเนี่ย ก็จะทำให้หน้าอกเราอะดูนิ่มดูละมุนมากขึ้นด้วยนะคะ เห็นผลก็เร็วสามสัปดาห์ก็เห็นผลแล้ว นี่นะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลย แค่นี้ เปิดฝา นี่ บีบนะคะ แล้วก็ ทาได้เลยนะคะ ทาที่น้องได้เลยนะคะ ทาทุกวันนะคะ หน้าอกก็จะเพิ่มไซส์ขนาดให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นรอยแตกลายหรือว่ามีสิวที่หน้าอกครีมกันจิเบครีมเนี่ยก็จะช่วยให้หน้าอกของเราใสกระจ่างไร้รอยสิวที่สำคัญกระชับ แล้วก็เพิ่มทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เนื้อครีมอะค่ะมีการซึมซาบที่เร็วมากๆนะหอมมากๆละมุนมากๆ ที่สำคัญสำหรับใครนะคะที่อาจจะแบบกังวลไม่รู้จักวิธีในเรื่องของการใช้ข้างกล่องค่ะมีเขียนไว้ให้หมดเลยนะสอนวิธีการใช้หมดเลยว่าใช้แบบไหนยังไงนะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
โปรโมชั่นจัดส่งฟรีใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ